สวัสดีแฟนเพจ Facebook ช่อง YouTube เสี่ยเษมรถขุดทุกคนทุกท่านด้วยครับ พบกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านห้วยตะแคงใต้นะครับ ตำบลหนองบัวน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ท่านใดที่สนใจงานการขุดโคกหนองนา หรือว่าธนาคารน้ำ หรือว่าในรูปแบบบ้านสวนรีสอร์ทนะครับ สามารถที่จะขุดได้นะครับ มาชมผลงานของเรานะครับ ก่อนที่จะทำการขุดก็เป็นเอกลักษณ์ของทีมงานของเราเลยนะครับ ก็คือการลอกหน้าดินเก็บไว้ก่อน ก่อนที่จะทำการขุดบ่อ แล้วก็เอาดินก้นบ่อมาทำหลังคันนะครับ ที่สำคัญก็คืองานของเราอยากให้ได้คุณภาพ และก็ให้ลูกค้านะครับได้คุณภาพนะครับ ในการที่จะปลูกต้นไม้นะครับ และก็อีกอย่างนะครับ หลังคันของเราก็จะมีรถไถนะครับ ในการรีดให้แน่นนะครับ เวลาฝนตกหรือว่าอะไรก็จะไม่ลดการเซาะพังได้ดีนะครับ นี่ดูจะเรียบแล้วก็เสมอไปเลยนะครับ จะเป็นทีมที่มีรถไถ วันนี้นะครับ งานค่อนข้างจะไม่มากเท่าไหร่ ก็เลยเอามาแค่คันเดียวนะครับ ปกติก็จะไปเป็นแพ็คคู่นะครับ ถ้ามีการขุดธนาคารน้ำใช้ความลึกนะครับ ในการขุดบ่อก็จะเอามาสองคันนะครับ พอดีว่าแปลงตรงนี้นะครับ ก็ทำตามแบบงบประมาณเจ้าของนะครับ และก็แบบเจ้าของด้วยนะครับ เอาตามงบประมาณไปเลยนะครับ ดูการขุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นร่องริมนอกนะครับ ริมนอกจะเอาดินเข้าด้านในนะครับ ตามแบบเจ้าของท่านเลยนะครับ ห่างจากแดนรั้วเพื่อนบ้านก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ 1 เมตร เนื่องว่าจะดินน่าจะเหนียวนะครับ ไม่สไลด์ไม่พังนะครับ ติดตามชมผลงาน ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุด นะครับ ให้คุณภาพกับ งานที่ท่านจ้างนะครับ เห็นความสำคัญ นะครับใน ว่าจ้างงานนะครับ ใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ในการขุดนะครับ จะเก็บลอกหน้าดินทุกพื้นที่ที่ทำการขุดนะครับ ถ้าเป็นทีมงานของเรานะครับ ให้ท่านได้ชมเลยนี่จะเก็บลอกหน้าดินไว้นะครับ นี่ดูนะครับ ปกติดิน ด้านล่างจะเป็นลูกรังนะครับ เป็นลูกรังแต่ ดูการเก็บหน้าดิน ของเราข้างบนจะไม่มีลูกรังเลย นะครับ ปกติเขาจะขุดมา ถ้าไม่ได้เก็บหน้าดินจะเห็นลูกรังแดงๆเลยสังเกต ได้นะครับ สังเกตได้จากลูกรังแดงๆเลย นะครับ แต่ว่า ของเรานะครับก็คือเก็บหน้าดินไว้ก่อนนะครับ ลูกรังก็จะอยู่ด้านใต้นะครับ จะหน้าดินก็จะอยู่ด้านบนเพื่อที่จะ ปลูกต้นไม้หรือว่า พืชผักได้สวยงามเลย นะครับ เพราะว่าดินหน้าดินนั้นมีวัตถุ จุลินทรีย์อยู่นะครับ วัตถุอินทรีย์ นะครับทำให้การ ปลูกผักเจริญเติบโตได้ดี พืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ก็ ทีมงานของเรา นะครับ มีประสบการณ์ งานมืออาชีพนะครับทำมาตั้งแต่ ต้นๆเลยของการขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ และก็อีกอย่างนะครับ เราจะขุด และการออกแบบนะครับ ก็ตาม หลักภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศนะครับ ตามทิศทางลม นะครับ ทิศทางลมบ่อหลักบ่อลม นะครับ ต้องเข้าใจ กับภูมิประเทศด้วยนะครับ ก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างเช่น พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มีพื้นที่ลาดเอียง พื้นที่แอ่งกระทะ พื้นที่ โคกพื้นที่สูง นะครับ ก็ เราจะ ออกแบบ ตามสภาพพื้นที่ภูมิประเทศนะครับ ให้ ทิศทางลมนะครับ บ่อลมบ่อหลักนะครับ จะอยู่ทางไหน ของพื้นที่นะครับ ถึงจะเก็บน้ำได้ดีหรือว่า ขุด ความลึก ประมาณเท่าไหร่ นะครับ เราจะเก็บข้อมูล แต่ละชั้นดินนะครับ ที่จะเก็บน้ำหรือไม่เก็บน้ำเราจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ ที่เราทำมานะครับ ก็ได้เก็บข้อมูลไว้ ทุกพื้นที่นะครับ ดินทรายดินเหนียวดิน ลูกรังนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความลึกอยู่กับ ดิน อยู่กับพื้นที่นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็เป็น อย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดินเขาเรียกดิน เหนียวนะครับ ดินเหนียว นะครับ ดินเหนียวก็จะเก็บน้ำได้ดีมากนะครับ ตรงนี้ และหลายๆพื้นที่นะครับ ที่เจอมาก็บางทีก็เจอดินทราย ลงไปนิดหน่อยก็จะเจอลูกรัง พ้นจากลูกรังไปก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินที่ชนิดดินที่เก็บน้ำได้ดีที่สุดก็คือดินเหนียวครับ พยายามขุดให้ ถึงดินเหนียวแล้วก็ ความลึกของดินเหนียวอ่ะถ้าขุดลึกได้ยิ่งเก็บน้ำได้เยอะครับ ช่วงระยะ ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวนี่จะเหมือน ลักษณะ เราเทคอนกรีตเลยนะครับ จะไม่มีการซึมการรั่วนะครับ ไม่เหมือนดินทราย ก็มี หลายอย่างหลายชนิดนะครับ ที่เรา ได้ไปขุดและเก็บข้อมูลมานะครับ ทีมงานของเราเลยได้ประสบการณ์และอีกอย่างนะครับ ผมก็ได้ลงมือทำเองในการขับรถแมคโครแล้วก็ขุดเองอะไรเอง นะครับ ได้เรียนรู้ นะครับ เหมือน การขุดธนาคารน้ำจะขุดมุมไหนของพื้นที่บ่อหลักจะอยู่ฝั่งไหนของพื้นที่นะครับ ก็จะได้ ประสบการณ์ตรงนี้ที่ผ่านมาก็ ถือว่า ได้ ข้อมูลเยอะนะครับ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าทำตาม หลักแล้วน้ำ จะดีนะครับ น้ำ ยอมรับว่าน้ำดีจริงๆนะครับ น้ำเก็บได้จริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่าง นะครับ ขุดถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ที่สำคัญนะครับ การขุดธนาคารน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เจาะลงไป 2-3 เมตร ไม่ได้เรียกว่าธนาคารน้ำนะครับ ถ้าไม่เห็นชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ไม่เรียกว่าธนาคารน้ำ เป็นบ่อทั่วไปนะครับ ต้องสังเกตดูด้วยว่ามีชั้นหินอุ้มน้ำหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญเลย พบกันคลิปใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณ สวัสดีครับ